กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ บ่าววี Channel อีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ออประตูผู้คน
สบายดี
สบายด
โ
สบาย
ี
ดย
ดีน้องน้ำฝนสบายดีพ่อใหญ่
อืม
เออสบายดี
โดย
มื้อนี้ก็เสียงแหบๆเลยเด้อพี่น้อง
เป็นหยังคือเสียงแหบแท้
โอ้
อุ้ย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 หันโอ้ย
ย
เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย
คือลมแห้งพี่น้องเอ้ย
จั่งใดมื้อนี้คือว่าหลายผู้
เนาะ
อืม
หลายคนแท้มื้อนี้
แม่น
มามื้อนี้ก็มา
เพิ่นมาหยังเด้คือมาหลายคนเนาะ เฮาก็สิมาถามทางครอบครัวเพิ่นก่อน เนาะ
โดย
ก่อนอื่นก็ได้ยินว่าทางอ้ายเพิ่นมา หาน้องน้ำฝนเนาะ
ครับผม
โดย ก็ มาตามจุดประสงค์ของอ้ายเพิ่นนั่นแหละ โดยก็สิได้มาถามทางน้องน้ำฝนเพิ่น ว่าเพิ่นสิตกลงหรือบ่เนาะ โดย ทางน้องฝนน้องน้ำฝนสิว่าจั่งใดเนาะ
ในใจก็อยากไปแหน่ ในใจก็ค่านำยายนี่แหละ เพิ่นบ่มีผู้เลี้ยง
อืม
ยากนำยาย
ถือว่ายังเคลียร์กันบ่ได้ตอนนี้
อืม
<laughs> หรือว่าทางผู้ใหญ่ได้ซะ
ว่าจั่งใด
ทางพ่อใหญ่นี่ก็ถือว่าทาง พวก เอฟ ซี มาแบบนี้ก็เห็นดีนำถือทางพ่อใหญ่เพิ่น อยากมาเอาน้องนุ่งลูกหลานไปบินไปปัวก็เห็นดี ตามที่เพิ่นเว้าเบื้องต้นก็ว่าไปปัวผีแต่หังยังบ่มีความเชื่อมั่นอยู่บ่หนึ่งเรื่อง
โดย
โดย
นี้ก็ได้ บ่มีความเชื่อมั่นอยู่บ่อนใดบ่อนว่าเกี่ยวแก่กับเรื่องการในตัวนี้ถือว่าถ้าข่อยมันก็ยังบ่เห็นสถานที่
โอ
ยังบ่เห็น้บ่จักบ่อนอยู่บ่อนเซา ใน
โดย
แม่นๆ
นั้นนี่สิดอกเรื่องการไปปิ่นไปปัวให้ไป แต่ว่าหากอยากให้ภาคส่วนใดส่วนหนึ่ง
โดย
พาลูกพาหลานไปซะก่อน
โดย
ไปปิ่นไปปัวนะเป็นในนั้นดอก ภาคส่วนว่าไปปัวแล้วไปเบิ่งแล้วเรียบร้อยแล้วลูกหลานว่าโอ้ยนี่นี่หักอยากไปหักษาอยู่พุ่นก็อิงตามจิตใจเขา
โอ้ แล้วแต่จิตใจลูกหลาน
โดย
อืมแล้วแต่จิตใจลูก
เนาะ โดยโดย
เว้าแล้วก็ อยากไปเห็นกับหูดูกับตาสร้างความเชื่อมั่น
อืมอืม
ให้พ่อแม่พี่น้องทั้งนี้เนาะ
แนวแน่นั่นแหละ
ว่าเพิ่นเว้ามานี่
มันแม่นหรือบ่
มันแม่นแท้บ่บ้านภูมิบ้านภูมิลำเนาเพิ่น
อืม
กับที่ว่าเพิ่นว่ามานี่มันสิตรงกันบ่หรือว่าบ่ตรงเนาะ
เจ้าเจ้า
โอ
แน่นั่นแหละ
้
โดย
ว่าแล้วเขาจะพากัน ไปที่บนได้บ่
และ
ไป
บัดนี้นั่น
ไป ตายไป
สิว่าไปมื้อใดมื้อนี้หรือว่าจั่งใด
แบบว่า ถ้าว่าเราอยากไปว่าเอาไปมื้อนี้ทางอ้ายเพิ่นแบบว่าบ่อยากมาหลายมื้อเนาะอ้ายเนาะ อยากเอาไปมื้อนี้เลยสิได้อยู่บ่ประมาณนี้
ถ้าว่าสมมุติว่าหมู่เจ้าอยากไปมื้อนี้น่ะถือว่าสิบ่ได้บ่ได้เพราะว่ามันช่วงนี้ก็ช่วงสงกรานต์
โอ
เพราะว่าหลัง้จากสงกรานต์แล้วแล้วถือว่าไทค่อยได้สิได้กลับคืนหาทีมงานหมู่เจ้าซะก่อน แล้วให้ทีมงานน่ะพาไปนำ
อ๋อ
มันเป็นแนวนั้น
โดย
ถ้าว่าน้องเพิ่นอยากไปนี่ต้องไปกับพวกเราพร้อม แล้วก็มีทางอ่าทางนี้อีกผู้หนึ่งเนาะ
โดย โดยโดยโดย
แล้วก็ให้ไปกับพวกทีมงานเรา
ไปกับทีมงาน
โดย
แล้วมันจะสิมีความเชื่อมั่นมีอยู่ไสสมมุติว่าสิไปแต่ข้อยข้อยก็บ่ฮู้ทางไป
อ้าว
ต้องไปนำทีมงาน
อ๋อโดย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 
ให้มีความเชื่อมั่นกันอยู่หั่น คำว่าไปแต่ข้อยบ่ทีมงานบ่ไปนี่ถือว่าข้อยก็บ่เชื่อมั่นทีมงาน มันเป็นแนวนั้นดอก
แล้ว โดยก็คือทางว่าทางอ้ายสิว่าจั่งใดเดะบัดนี้เนาะ
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ผู้ ทางพ่อใหญ่เพิ่นเว้านะครับ ผมบ่ได้มีปัญหา
จั่งใดก็ได้เนาะ
ครับ
คือทางอ้ายเพิ่นนี่จั่งใดก็ได้
ได้ครับไม่เป็นหยัง
แม่น
ทางอ้ายนี่สิได้กลับมื้อใดฉะบัดนี้ในเมื่อว่าเพิ่นว่า
มื้อนี้อะกลับ
หลังสงกรานต์
บ่ได้แล้วเนาะ
ครับอาจสิเป็นมื้อนี้แหละผมกลับถ้าบ่กลับมื้อนี้ถ้ากลับมื้อนี้ทันผมก็กลับมื้อนี้
โอ
อ๋
้
ครับ
อ
เดี๋ยวค่อยอันหลัง
เปลี่ยนใหม่
หลังสงกรานต์เดี๋ยวค่อยจั่งโทรมาถามว่ากันใหม่อีกเทื่อหนึ่งตัวนี้เนาะ
ครับผมครับ
คันว่าเพิ่นว่าเออหลังสงกรานต์ทางนี้พร้อมแล้วสิ ได้ไปไปพุ่นนี่นะ
ครับ
จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งตัวนี้
แม่น
แม่น
ถ้าไปเมื่อทันก็เมื่อมื้อนี้ถ้าบ่ทันก็เมื่อมื้ออื่น
เพราะว่า เพราะว่าอ้ายก็
เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ก่อน
มาหลายมื้อแล้วเนาะ
โดย
ครับผม
เพราะว่าถ้าว่าสิให้วิทย์สงกรานต์นำกันมันก็สิยากเนาะ
บ่ได้ครับเพราะว่าผมก็งาน
ปาเวียกปางานพุ่นมานี่ก็
แม่น
ทีมทีมงานคือกันทีมงานคือกัน
สามมื้อสี่มื้อเนาะ นั่นน่ะ
ๆโดยๆๆ
ก็สิหาเวลามาได้ก็บ่แม่นเรื่องง่าย <laughs>
จนเพิ่นจนว่าบ่เชื่อบ่
<laughs> แม่นครับ <laughs> ก็เลย ต้องไปเบิ่งงานเจ้าของนำ
อืม
แต่ว่าที่ไปมื้อนี้ถ้าบ่ทันก็คือวันที่สิบสามพอดีบางเทื่อมันก็ ทางพู้นก็ คือกันสาดน้ำวุ่นวายหมดคือกันมื้อนี้
โดย
เพราะว่ามันเป็น
ย้าน ย้านไปแล้วย้านมันบ่อันนั้นปานใด
เดินทางมันก็สิลำบากเนาะ
ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเจ้าของก็ได้กินเบียร์กินหยังไปแล้วข้ามไปฝั่งพู้น มันสิอันตรายหลายอย่างถ้าเขาเป่าเขาหยังมาก็ยาว
อืม
ก็ต้อง มื้อสิเมื่อยอีหลีอาจก็คือสิบ่กิน
โดยโดย
ครับ ขับรถขับเรือย้านมันยาก
แม่น
เพราะอยู่พู้นเขาเจ้าตั้งด่าน
เขาว่า
แต่ละบ้านแต่ละบ้านเลย
เขาสิว่าสารอันแอลกอฮอล์ในร่างกายเลย
ครับ
<laughs>
แล้วเจ้าของเป็นผู้นำนำก็เบิ่งเอาแล้วยาวกว่าเก่าอีกบัดนี้
อ้าวแถมยังเป็นนั่น
ผิดอีกบัดนี้นะความหมาย
ผู้ช่วย
แถมว่าเป็นอยู่ในหน่วยงานของรัฐอีกว่าวุ่น
ครับ เจ้าที่รัฐมันก็เรียบร้อยแล้ว
เออเจ้าที่รัฐอีกบัดนี้โอ้ยว่ะ
สองอย่างเลย
อืม
สองเด้งเพิ่นว่า <laughs>
<laughs> แล้วก็มีแต่ถ้ารอฟังหลังสงกรานต์
ครับรอ
เนาะน้องน้ำฝนเนาะ
รอไล่อยู่ที่น้องน้ำฝนเนาะ
หลังสงกรานต์มาแล้ว
อืม
รอแต่มาแต่รออ่าหลายมื้อมายังรอได้เนาะ
<laughs>
รอได้อยู่บ่
หลังสงกรานต์กับสองสามมื้อยังได้อยู่ดอก
คันข่อยนี่
แม่น
คันข่อยนี่โทรหาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะข่อย
สามมื้อหนึ่งเนาะ
โดย
รอบ่ได้กินฮอด
ตามมือแล้ว เป็นหยัง
ก็หยอกน้องน้องน้ำฝนเนาะนึง
อื ม
ว่าเพิ่นหัวบ่
สี่มื้อพุ่นแหละ
แม่น
ว่าเพิ่นมีกำลังใจเนาะ
แม่นพอบ่ให้เพิ่นคิดหลาย
อืม แนวมันแหละอันนี้ก็ถือว่าทั้งนี้ก็บ่บ่มีหยัง
ก็แม่น ทางน้องน้ำฝนน้องน้ำฝนก็ให้ เข้าใจทางอ่าพ่อแม่แน่เนาะ
อืม
แม่น
ว่าเพิ่นแบบว่าสิตัดสินใจเฮาไปนำอ้ายเพิ่นโลดก็อ่าคิดเป็นห่วงเป็นใยเนาะเพราะว่าลูกคนทั้งคน
เออก็เป็นห่วงเป็นใย
แม่น
มีการเป็นห่วงเป็นใยลูกเป็นของธรรมดาเนาะ
แม่นเป็นของธรรมดาลูกไผไผก็ฮักหลานไผไผก็แพงหั้นแหละเนาะก็ต้องให้ได้เห็นกับตาซะก่อนเพื่อสร้างความมั่นใจแล้วก็ได้มาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องให้ญาติวงทางนี้นี่รับรู้นำว่าเออแม่นแท้เรื่องจริงนั่นแหละทางคือทางผู้ใหญ่เพิ่นเว้าอันมากะคือสิบ่โดนติหลังสงกรานต์นี่
ของแนวมันแหละ แนวมัน อืมก็บ่โดนแล้วแหละสามสี่มื้อแหละ
สามสี่มื้อหนึ่งเนาะ เออ แม่นบ่น้องน้ำฝน
เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็จั่งใดก็ได้อยู่แล้วเนาะ
แม่นคือทางอ้ายเพิ่น
บ่ได้มีปัญหา
บ่มีปัญหาหยัง
เว้านี่ อืมบ่มีปัญหาหยังเพิ่นว่า
ถือว่ายังให้มีความหวังอยู่
ครับ
อืม
เพิ่นก็บ่ได้ปฏิเสธ
บ่ได้ปฏิเสธ
เออ
มีความหวังว่าน้องสิได้ไปอยู่เนาะ
ญาติพี่น้อง
แม่นน้องนี่สิได้ไปอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วปะจ๊ะ
แม่นแต่ว่ายังยังเหลือขั้นตอนเดียวเท่านั้นเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่อยากไปอยู่ที่ยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือว่าอยากสร้างความมั่นใจสร้างความเชื่อมั่นนั่นแหละให้พ่อแม่พี่น้องทางนี้แหละ
แม่น แม่น ถ้าไปไผ
อืมอืม
หั้นนะ
สิเอาลูกเจ้าบัดนี้
ก็อีแม่นะ
อืมให้แม่เอาให้อืมยายเบิ่งนำกันแหน่เนาะ
โดย
ก็เบิ่งนำกันหมดนั่น
แม่นเพราะว่าเราไปเฮ็ดงาน
ถามเฮาไปไปแล้วก็ถือว่ามันก็มีไผเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งเต้าก็ถือว่ามีแต่พ่อแม่เอื้อยน้องนั่นแหละเป็นคนเบิ่ง
แม่น เราไปเฮ็ดเราไปปิ้นไปปัวแล้วเราก็เฮ็ดงานเลยเนาะโดยก็คือทางอันพ่อใหญ่เพิ่นนี่ก็สิบ่ของคาว่าแบบว่าเอาไปปัวนี่ย้านว่าเพิ่นแบบว่าปัดปัวเสร็จแล้วไล่เงินคืนนี่สิบ่มีเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ก็บ่มีแหละ
แม่น
ถือว่าสมมุติว่าไปปินไปปัวแล้วเพราะว่าแล้วดีทั่วดีแล้วถือว่าเช่ามาแล้วก็ถือว่าโอ้ยอยากได้เงินค่าปินค่าปัวในทางนี้น่ะยอมรับว่าบ่มีแล้วว่าซั่นซะ
เพลงดังครับ
แม่นบ่มีแบบนี้เนาะอ้ายเนาะโดย
บ่บ่ได้เอาเดี๋ยวไปรักษาเอาไปตรวจเบิ่งซะก่อนมันเป็นฮอดระยะที่เท่าใดแล้ว
โดยโดย
ขั้นใดก่อนนะเราต้องสิได้รักษาถูก
โดย
แนวมันแหละ
เพราะว่ายังบ่ได้กวดอีกเทื่อเนาะ
เพิ่นกวดแต่อยู่ฝั่งนี้เนี่ยอยู่ไทยบ่เคยไปจักเทื่อ
แต่พี่แล้ว
ครับ
หากแต่ว่ายืนยันแล้วว่าเป็นโรคไต
โรคไต
แนวมัน
แต่ว่าอยู่ฝั่งพุ่นน่ะยังบ่ได้ไปกวดจักเทื่อ
ยังบ่ได้ไป
กินยาอยู่บ่
กิน
เป็นมาโดนแล้วบ่น้องน้ำฝน
เป็นมาโดนแล้วตั้งแต่เกี่ยวเขา
โอ้ยบ่โดนเลยเกี่ยวข้าวนี่
ปี
ค่ะมีเสียง
สี่ห้าเดือนนึงอะฮะ
เสียงตู้เสียงหยังเสียงเพลงก็มาก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ผู้สุ
แม่
ทุกคนเด้อ
เพราะว่ามื้อนี้
เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้ออ่าสงกรานต์แน่
สงกรานต์ปีใหม่ลาวอะไรพี่น้องเอ้ย หลายๆคนก็สิฮู้ดีอยู่ดอกเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสงพระ ทางบ้านอ้ายก็สิมีคือกันที่
คือกันครับ
กำลังแน่เนาะมื้อนี้
กำลังเลยมื้อนี้
คึกคักเลยเนาะ
น้ำ
เพราะอ้ายเพิ่นอยากได้น้องเมื่อพุ่นโดนเนาะ
สาด สาดสาดน้ำยาวเลยแหละ
จะเอาจะเอาน้องน้ำฝนมาดินอยู่ไทยลองเบิ่งบ่
ถ้าถ้าเพิ่นไปก็ไปครับเพิ่นยังบ่ไปก็บ่เป็นหยังบ่ได้ว่า
เฮาก็เมื่อท้าเนาะ
ครับ
เพราะว่าทางเฮามีธุระแล้วก็ต้องเมื่อท่าอยู่
ครับผม
ถ้าเฮามีเวียกมีงานเฮาก็เมื่อท่าเพิ่นรออีกจักสามมื้อพุ่น
ครับ
โอ้ยให้ทางนี้เตรียมปรึกษากันก่อนว่าเพิ่นสิให้ไปไป น้ำนอกน้ำฝน
แนวมัน
โอ้ย
ว่าจะให้อันพ่อใหญ่บ่ให้แม่บ่หรือว่าให้ พ่อบ่หรือว่าให้แม่ใหญ่เพิ่นเองเนาะตัวนี้ก็ได้
เจ้า
แล้วก็เพิ่นก็สิได้ติดต่อหาทางทีมงาน
อืม
YouTube ของเฮาว่าเพิ่นสิให้ไผไปนำเพื่อเป็นสักขีพยานนำกันกับทางกัน เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ไปเที่ยวพุ่นบ่
อ๋อโดยโดยโดย อ่ะ ทางใดกินข้าวกินน้ำนะพ่อบ่ได้น้องฝน
กินแล้ว
คุยได้
แต่ว่าอ้ายเพิ่นยัง
ยังครับ สาวแก้วบ่มีหยังให้กินมื้อนี้
แม่นบ่พาโต
ข้าวน้ำบ่มีให้กินให้กินแต่น้ำอย่างเดียวข้าวบ่ให้กิน
โอ้
เออ
ที่แน่นอน
อืมตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาแล้วกินน้ำนวดอะนะ
โอ้ย
ตอนแรกมาแล้วกินน้ำนวดกินข้าวเขาบ่ได้มัน เพิ่นให้กินอยู่ก็เว้าหยอกเพิ่นออกว่า
กินบ่ได้บ่คือว่า
แต่เจ้าของกินบ่ได้
เออ
กินกิน
มันบ่เว้าหยอกก็บ่ได้หัวเนาะ
แนวมันเลย
เอาจังหน่อย จังหน่อย YouTube สิว่าเอ้าไปเฮือนสแก้วมันยังคือบ่ได้กินมา
ได้กินพี่น้องเอ้ยมาโลดเนาะ
จนบ่อยาก ซ้ำเข่าพี่น้องเอ้ยบ้านโคกใหญ่เมืองอุทุมพรบ้านภูเขาภูปลา
ยังบ่อยากมันแต่เช้าแน่
เราเขาใหญ่ได้มันคง
แม่น
ไงอยู่
ใหญ่อยู่เล่านะหาเข้าได้กินออกได้
เข่ากันหลายอยู่
เห็ดเหล้าใหญ่ไว้ก่อนเนาะ
แม่น
บ่เข่าก็คือสิหลายอยู่ เพราะว่าทุกปีนี้เห็นแก้ขายเยอะเลยนะ
อะไรดอกชาวแคมร้อยนี่นะ
สองสามร้อย
สองสาม
กระสอบ
ห้าได้เด้เจ้าว่ะ
โอ้
โอ้ คนผู้ใหญ่ท่านมุกระบัดนี้
สองสามก็นี่มันก็สมควร
เออเพิ่นก็ดิมกคือกันได้เพิ่นกันเนาะ
โอ้
อืม
ว่าจังไดทีมงานเฮาบัดนี้มีผู้อยากถาม
แม่น
อีกบ่
มีอาไผสิถามทางอ้ายเพิ่นกับน้องเพิ่นต่อบ่เนาะ
มา ได้คำตอบแล้วเนาะที่ว่าเฮามาก็จังพาอ้ายมาก็อยากว่าได้คำตอบแล้ว
แม่น
ว่าหลังสงกรานต์คอยเคลียร์กันมาอีก
เฮาก็อยากได้คำตอบน้องเพิ่นแน่
ครับผม
ไปว่าก่อนอ้ายสิกลับจ้ะเนาะ
แม่นครับ
อยากได้คำตอบว่าน้องเพิ่นสิกลับนำมื้อนี้บ่หรือว่าสิไปตามหลังประมาณนี้นะก็เลยอยากมาฮู้ให้ชัดเจน
แต่ว่าก็ฮู้คำตอบชัดเจนหลายเติบแล้ว
ตอนนี้ก็ได้คำตอบแล้วเนาะว่าน้องน้ำฝนเพิ่นนี่ไปไล่
แต่ว่า
แต่ว่าถ้าวิทย์สงกรานต์ก่อน
ครับ
โดยไปเคลียร์กันอีกทีนึง
แม่นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ก็ยังของค้าดินสงกรานต์แน่
แน่
เวียกงานแน่
ยังเวียกยังงานไป
เดินทางมันก็สิยากนี่เนาะ
แม่เดินความการเดินทางไปนี่ก็มันก็สิยากเพราะว่ามันเป็นช่วงสงกรานต์
ไปมาลำบาก
ด่านโอ้ยไม่ว่าถ้าว่าเขาสิไปปัวอยู่พุ่นเพิ่นก็สิปิด
เออช้ำนี่เลย
เพิ่นสิปิดห้องหมออีหยังเลยเนาะ
ปิดบ่
ก็ต้องวิทย์สงกรานต์ก่อน
ปิดบ่
ห้องหมอปิดบ่ได้
ห้องหมอสิสิปิดบ่ได้แต่ว่ามัน
ปิดบ่ได้แต่ว่ามันก็ยากทางเข้าไปนี่แหละ
การไปกันมา
ไปกันมาการเดินทางว่าท่านจะไป
เพราะว่าเนาะสงกรานต์เนาะ
เออสงกรานต์ไทยมันก็ไปทางนั้นก็มีเจ้าหน้าที่คือการมาทางนี้ก็มีเจ้าหน้าที่
ครับผม
รักษาความปลอดภัยกันไปกันมามันก็ยากแน่นำทาง
แม่นแม่นแม่น
ถือว่ามันคำว่าสมมุติว่ามันเป็นแน่นี่มันก็แล้วสงกรานต์ซะก่อนพอมันก็
แม่น
มัน
มันจังไปสะดวกสบายเนาะ
ไปสะดวกมาสบาย
แม่นไปทางใดกัน
มันก็บ่ยากแต่ว่าห้องหมอห้องหมอ
คือคำนวณคักอีดอน
ปิดบ่ได้อยู่แล้วห้องหมอยิ่งเป็นเทศกาลก็
แต่ว่าการไปเฮานี่แหละ
ไปปิดแล้วเกิดอุบัติเหตุมาแล้วใครจะรักษา
มีแต่ทางเข้าการเดินทางนั่นหรือว่า
การเดินทางเฮา
สีขามฟังนั่นบ่มันก็คนหลายเนาะสารวุ้นแบบว่า
สารบุญหลาย
บางทีไทยก็อย่างว่าเที่ยวล่าล่าต้องรอเป็นคิวโอ้ยต้องรอวิทย์สงกรานต์ก่อนก็ได้เนาะ มันจังบ่เมื่อย
มันจังสบายไปสบายมา
โดยอ่ะโอเคว่าจังไรจิเมา
โดย
จันกะไดโอโลลมกับพ่อฮู้เรื่องเลยเนาะ
โดย
ก็จะได้โคโตกลับกันเลยบัดนี้เนาะ
เราบ่ได้กลับง่ายได้จะเอาน้ำสะกันก่อน ได้ครับพี่น้องเอ้ย
เออก็สิได้พากันดินน้ำก่อน
บ่มีหยังเด้อ
โดย
ขอบมกขอบใจนำทีมงานนั่นแหละให้อยู่ดีมีแฮงทางนั้นทางนี้
อาอยู่ดีมีแห้งปีใหม่เนาะร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องร่ำรวยเงินทอง
โดยอยู่ดีมีกันเด้อโดยอาสบาย
สบายดี
เด้อ
สบายดีเด้อ
โดย
สบายดี